อย่าหลอกตัวเอง
สิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดในชีวิตคืออะไรกันแน่จากการทำงาน เรามาลองวิเคราะห์กัน สวัสดีครับผมณัฐนรทัศน์ปัญญาธนินทร์
หนูเล็กปริยธรธนทัชรนันท์
เดี๋ยวคลิปนี้นะเป็น EP ที่2นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่หลายๆคนหรือทุกคนเลยแหละ
ค่ะ
คิดว่าทุกคนเลยแหละต้องการมากที่สุดในชีวิต จากการทำงานจากการใช้ชีวิตกันเนี่ย เราต้องการอะไรกันแน่ หลายๆคนทำงานไปเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าตัวเราเองเนี่ยไปจบบทสรุปของชีวิตที่ไหน หลายคนกำลังรอเกษียณอายุ คิดว่าหลายๆคนเป็นหมดเลย
ใช่
คือเราไม่ทันได้รู้เนาะไม่ทันรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยทำงานไปทำไม คิดไหม
บางคนก็วางแผนไว้ บางคนก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้ ก็คือทำก็คือใช้ไปแบบวันๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบไปโฟกัสว่าเราวางแผนไว้อายุเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราจะเกษียณตัวเองจะเก็บเงินได้จะเที่ยวโน่นนี่นั่นเออ
ใช่ ใช่ก็คิดง่ายๆ
ใช
สบายๆ
่
เราใช้ชีวิตแบบไปทำงานแหละวันนี้เจออะไรก็โอเคแก้ปัญหาไปใช่ไหมทำก่อน
ใช้ชีวิตแบบ slow life
<laughs> ใช่ไหมหลายๆคนเป็นอย่างนี้หลายๆคนเป็นอย่างนี้คือเราไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตัวเราเองใช้ชีวิตแล้วเราจะต้องไปเจอกับอะไรเราเคยคิดไหมว่าเราจะป่วย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเราเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งมนุษย์ชอบคิดนี่จากใครนะองค์ดาไลลามะไหม เขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือชอบคิดว่าตัวเองเป็นอมตะ
อืม
โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้เลยว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะแก่ และก็ตาย ทุกคนมีโอกาสป่วย ทุกคนจะต้องใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมคนต้องการคืออะไรกันแน่เราอะใช้ชีวิตอยู่บนเศรษฐกิจ ใช้ชีวิตอยู่บนสิ่งที่เราเห็นเขาทำกันแล้วเราก็อยากจะทำ มันก็เป็นปกติที่เราต้องทำไหมอ่ะเราเกิดมาเราไปเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสืออ่ะไปเรียนเรียนจบมามีหน้าที่ทำงานทำงานเสร็จมีหน้าที่เกษียณอายุ แล้วก็มีหน้าที่ตาย มีแค่นี้
อืม
แล้วความจริงของชีวิตที่เราจะต้องเจอมันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องการอะไรในชีวิต เราเคยคิดไหมว่าเราต้องการอะไรในชีวิตบ้าง ถูกไหมเราต้องย้อนกลับไปคิดนะตอนเด็กๆเราเรียนหนังสือเรามีชีวิตที่ happy มากๆเลย happy มากๆเราเรียนหนังสือเราเจอเพื่อนถูกไหมเราเจอเพื่อนเรามีแรงเรามีพลังเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราไม่สามารถหาเงินได้
เราเล่นสนุกไง
ใช่
คิดแต่เล่นแล้วก็สนุก
คิดแต่เล่นแล้วก็สนุกแต่เรา
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ใช่แต่เราก็ไม่ยังหาเงินไม่ได้เราอยากจะไปไหนก็ต้องอาศัยพ่อแม่
<laughs> อืม ใช่
ใช่ไหมส่งเงินให้แล้วเราก็ไป
อยากได้นู่นของเล่นนู่นนี่นั่นก็พ่อแม่
ใช่แล้วเราก็ไปโกรธพ่อแม่แล้วพ่อแม่ไม่ให้
อืม
พอพ่อแม่ไม่ให้เราก็โกรธเราก็งอน
ร้องไห้
เราไม่รู้เลยว่าพ่อแม่เหนื่อยมากแค่ไหนเราก็แค่เราได้ก็พอแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วสิ่งที่เราชอบตอนนั้นชีวิตตอนนั้นนะเรามีความสุขไหมเราสนุกไหม
ใช่
ก็สนุกนะเป็นชีวิตตอนเด็กที่เราสนุกแต่พอเราเข้าไปสู่วัยที่เราทำงานอ่ะ
มี
พอเราทำงานเราเริ่มไม่มีเวลาแล้ว ถูกไหมเวลาที่เราสนุกมันเริ่ม
เวลาเล่นเวลาสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะแบบหมดไป
ใช่ เริ่มเครียด
มีแต่ว่ามีน้อยมาก
เริ่มเครียดแล้วใช่ไหม
เริ่มเครียดมากกว่า
<laughs> เริ่มเครียดแล้วเพราะว่า ในชีวิตนั้นเราจะกลายเป็นช่วงที่เราจะต้องทำเงินเนาะเป็นช่วงหาเงินนั่นเองใช่ไหมเรากลายเป็นช่วงนั้นไปโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราก้าวเข้าสู่ชีวิตวัยกลางคนแล้วใช่ไหม
อืม
วัยที่เราต้องหาเงิน
ใช่
แบบงกๆแล้วมีพลังเยอะนะเรายังมีแรงนะยังไม่เรายังเป็นอมตะเรารู้สึกว่าเราเป็นอมตะอยู่ เราก็เก็บเงินซึ่งบางคนหลายๆคนเลยก็ไม่ได้เก็บเงิน
อืม
ก็จะใช้เงินนั่นแหละเอามาใช้เลยเที่ยวเลยให้เราคิดดีๆนะในชีวิตนี้ตอนนี้เราทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ใช่ไหมแล้วเรามีเงินเก็บไหม
อืม
เงินเก็บที่เป็นเงินเย็น มันจะมีเงินอยู่สองประเภทที่แนะนำให้ทุกคนเก็บก็คือหนึ่งเลยคือเงินเย็น เงินเย็นนั่นหมายความว่าเป็นเงินที่เราเก็บแยกออกมาโดยที่ไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปอะไรมัน คือเราสามารถที่จะหยิบออกมาตอนไหนก็ได้ที่เรา
ไม่ใช่ฉุกเฉิน
ไม่ใช่ฉุกเฉินใช่เงินฉุกเฉินอีกตัวหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ อืม
เงินฉุกเฉินก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเงินฉุกเฉินเลย
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ในส่วนของเงินเย็นคือเราอาจจะไปเจอ ธุรกิจที่เราสนใจอยากจะลงทุนเราจะหยิบเงินเย็นตัวนี้เอามาใช้ได้
อืมอืม
ถูกไหมเราอยากจะไปเที่ยวไหนเราหยิบเงินเย็นตัวนี้เอามาใช้ได้นี่คือเงินเย็นเงินที่เราเอามาใช้ก็ไม่มีผลกับชีวิตมาก เราสามารถที่จะเก็บเพิ่มได้หรือเอาไปลงทุนให้มันงอกขึ้นมาได้
อืม
ใช้เงินเย็นในการลงทุนอะไรแบบนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินฉุกเฉินนี่แหละ เงินฉุกเฉินก็คือเงินที่เก็บไว้เผื่อฉุกเฉินเลยฉุกเฉินในกรณีไหนบ้าง อย่าลืมนะชีวิตเราไม่ใช่อมตะ ชีวิตเราอ่ะมันอาจจะมีเจ็บป่วยไม่สบายหรือพ่อแม่พี่น้องของเราหรือลูกเราเนี่ยใครมีลูกก็เผื่อลูกเราเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายต้องทำไง เงินฉุกเฉินอยู่ที่ไหนอยู่ที่ข้างบ้าน เงินฉุกเฉินอยู่ที่ไหนอยู่ที่ญาติพี่น้องเหรอ มันไม่ใช่เงินฉุกเฉินจะต้องอยู่ที่ตัวเราเก็บแยกไว้เพื่อฉุกเฉินเกิดเหตุอะไรเราก็ ชักจ่ายได้หยิบใช้ได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนอะไรตรงเนี้ยคือส่วนสำคัญนี่คือที่อยากแนะนำใช่ไหมทีนี้พอเราผ่านช่วงกลางคนไปเนี่ย
หยิบใช้
มันก็จะเข้าสู่ช่วงของวัยเกษียณ ก็คือเราเริ่มแก่ตัวนั่นเองทำไมถึงใช้คำนี้มันดูดี คำว่าวัยเกษียณมันดูดีสำหรับใครหลายๆคนแต่จริงๆแล้ววัยเกษียณก็คือวัยที่บริษัทหลายๆบริษัทบอกว่าผมจ้างคุณไม่ไหวแล้วเพราะคุณทำงานให้ผมไม่ไหวดอก เข้าใจไหมมีไหมทุกวันนี้มีคนแบบรับสมัครพนักงานอายุ70ขึ้นไปมีไหม มีไหมเข้ามาทำงานให้เงินเดือน 20,000 เนี่ยมีป่ะ ถ้ามีในคอมเมนต์มาเลยนะถ้ามีในคอมเมนต์มาเลยใช่ไหมมันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ เขาเรียกให้ดูดีวัยเกษียณก็คือวัยที่เขาไม่สามารถใช้งานคุณได้แล้วมันเกินขอบข่ายแล้ววัยเกษียณนี่เป็นวัยที่เราจะต้องเจอกับ ผลลัพธ์ที่เรียกว่าสุขภาพ ใช่ไหมหลายคนอาจ จะรวยก็โชคดีไป แต่หลายคนอาจจะ เจอสุขภาพที่ไม่ดีเพราะตัวเองหักโหมตั้งแต่วัยทำงาน
ใช่
ไม่ได้พักได้ผ่อนไม่ได้อะไรเลยหาแต่เงินหากันอย่างเดียวสุดท้ายเอาเงินมารักษาตัวเอง นี่คือชีวิตความจริง ที่เราเจอใช่ไหมวัยเกษียณเป็นวัยที่เรามีเวลามากเพราะเราไม่ต้องทำงานแล้ว มันควรที่จะเป็นวัยที่เราเอาเงินเก็บ ออกมาใช้ชีวิต ไปท่องเที่ยวเหรอ เฮ้ยทุกคน คิดกันใหม่ เราเลือกที่จะไปท่องเที่ยวในวันที่เราไม่มีแรงหรือ ถูกไหม เรามีความคิดนะตอนวัยทำงานเนี่ยเราไปโอ้ยเก็บเงินให้ได้เยอะๆพอเราเกษียณเนี่ยเราจะไปอิตาลี เราจะไปสเปน เราจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์ ใช่ไหมพอถึงวัยเกษียณจริงๆแล้วคุณไหวเหรอ คุณไหวเหรอคุณไปกับรถเข็นหรือเปล่า ใช่ไหม
เดินต้องให้ลูกหลานพยุง
เดินต้องให้ลูกหลานไปอยู่
เดินไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่นี่ไงเราต้องมองให้เห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะชีวิตของเราต้องการอะไรกันแน่ความสุข แบบไหนกันแน่ที่เราต้องการ หลายคนนะบอกว่าถ้าจะสุขจริงๆไปบวช ถูกไหมถูกต้องถ้าชอบแบบนั้นก็ทำแบบนั้นเพราะว่าการไปบวชก็คือการสละ ละแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่แม้กระทั่งเรี่ยไรเงินทำบุญไม่แม้กระทั่งไปเรี่ยไรเงินเพื่อที่บอกว่าสร้างศาลาวัดไม่ต้อง คือละแล้วสามารถอยู่ที่ไหน
ละทางโลก
ก็ได้ละทางโลกแล้วคือทางธรรมอย่างเดียวทางแห่งความสงบนี่คือความสุขที่แท้จริงของใครหลายๆคนที่ชอบแบบนั้นไปแบบนั้นใช่ไหมแต่ในชีวิต
ใช่
จริงของเราในสิ่งที่คนชอบจริงๆนั่นคืออิสรภาพไหม ถูกไหม
ใช่
ไปบวชนี่หมายถึงอิสรภาพนะใช้ชีวิตปัจจุบันถ้าไม่ได้บวชก็สามารถสร้างอิสรภาพได้เพื่อให้เกิดทั้งเงินเวลาและสุขภาพเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลา เราอย่าไปรอตอนที่เราเกษียณอายุแล้วมาสร้างอิสรภาพให้กับตัวเองซึ่งตอนนั้นมันอาจจะสายไปแล้ว ถูกไหมเราต้องสร้างอิสรภาพตั้งแต่วัยกลางคนวัยทำงานวัยใดก็ได้ที่เราคิดได้แล้ว เราคิดได้เราดูคลิปนี้ตอนไหนอะดูคลิปนี้ตอนไหนไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณเริ่มเลย ที่จะคิดหาทางเพื่อที่จะให้เกิดอิสรภาพชีวิต คำว่าอิสรภาพชีวิตคือไงมีเงินที่ไหลเวียนมาตลอดเวลาโดยที่ตัวเราเองไม่ใช้แรงของตัวเองเข้าไปทำงาน ถูกไหมไม่ใช้แรงของตัวเองเข้าไปทำงานหาเลยหางานใดก็ได้นะที่เข้าไปทำงานก็ได้ทำระยะสั้นแล้วส่งผลให้เกิดอิสรภาพชีวิตในระยะยาวที่เขาเรียกกันว่า passive income กับ active income
อยู่ที่ไหนก็ได้ก็มีเงินเข้ามาหลับก็มีเงินติ้งนองเข้ามา
ใช่ หลับ
ตื่นปุ๊บเงินติ้งตึงเข้ามา
เงินก็มา ใช่นี่ไงนี่คือทุกคนสามารถทำได้การที่เราเข้าไปทำงาน แบบที่ว่าไม่ได้พักได้ผ่อนเลยมันไม่ดีสุดท้ายเลยเราก็จะมาคิดได้ผลลัพธ์เดียวกันหมดทุกคนผลลัพธ์เจอกันเหมือนทุกคนเหมือนกันหมด เรามีโอกาสช่วงหนึ่งของชีวิตเราต้องทำงานถูกต้องแล้วครับ แต่เราต้องคิดได้ให้ทัน เราต้องคิดได้ให้ทันว่าช่วงนี้ของชีวิตที่เราทำงาน เพื่ออะไรแล้วปลายทางเราจะไปจบตรงไหนถูกไหมอ่ะทุกคนมี step เดียวกันหมด เรียนจบเข้าไปสมัครงาน พอไปสมัครงานเสร็จในช่วงชีวิตวัยทำงาน ช่วงชีวิตวัยทำงานนี่แหละเป็นช่วงที่เราอะ ทำงานได้เงินและเก็บเงินเพื่อจะลงทุน ถูกไหมลงทุนเนี่ยมีหลายรูปแบบมากคุณจะลงทุนในรูปแบบไหนก็ได้ใช่ไหม มีการลงทุนที่เขาบอกว่าลงทุนน้อยที่สุดคือการขายความรู้ใครที่มีความรู้เด็ดๆดีๆสามารถทำคลิปทำเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะขายความรู้ให้กับผู้คนก็ได้เพื่อให้เกิดอิสรภาพชีวิตในอนาคตต่อไปคุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น TikToker หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเงินไหลเวียนมาตลอด ใช่ไหมพอมีเงินไหลเวียนมาตลอดเท่ากับว่าคุณใช้ชีวิตทำงานในแบบที่คุณรัก ถูกไหมเคยได้ยินไหม ชีวิตทำงานที่ทรงคุณค่าที่สุดคือชีวิตทำงานในแบบที่ตัวเราเองรัก ถ้าเกิดว่าตัวเราเองชอบอะไร ให้เราทำไปนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมีคนมาจ้างให้เรามีความสุขในทุกๆวัน นี่คือสิ่งที่จะทำให้ตัวเราเอง ไปไกลแค่ไหนก็ได้ในชีวิต ถูกไหม บางคนเป็นนักร้อง เขาบอกเขาร้องเพลงเนี่ยเขามีความสุขได้เงินแค่ไหนเขาก็มีความสุข มันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาจ้างให้เขาไปร้องเพลงเขามีความสุขเขาไม่เหนื่อยเลยเขาร้องทั้งวันก็ได้ถูกไหมบางคนชอบสร้างบ้าน ชอบทำงานก่อสร้าง ชอบแบบการทำแบบเนี้ยถ้าเขาชอบนะถ้าชอบนะสิ่งนั้นน่ะคืออิสรภาพชีวิตสำหรับคุณ คุณสามารถเจออิสรภาพชีวิตได้ตั้งแต่คุณทำงาน หรือมองหาอิสรภาพชีวิตในรูปแบบที่คุณชอบ จริงๆให้เจอนะครับ เราสองคนนะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะเพื่อที่จะมองหาอิสรภาพชีวิตของเราเองให้เจออย่างน้อยๆงานที่ตัวเองรัก แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ชอบงานที่เราทำให้เรามองหาเลยว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่สามารถ ให้เราไปทำเนี่ย ที่จะทำให้มันเกิดผลลัพธ์ในอนาคต ในรูปแบบของอิสรภาพชีวิตได้ เราเข้าไปทำงานนั้นเสริมในระยะเวลาสั้นๆก็สามารถที่จะสร้างเงินมหาศาลให้กับตัวเราเองได้ เงินมหาศาลนี่หลายๆคนบอกต้องเป็นหลักล้านใช่ไหมจริงๆแล้วการทำธุรกิจนะเสริมนะ การทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอินดีมหรือธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่เราไปลงทุนกันมันไม่จำเป็นหรอกครับว่าตัวเราเองจะต้องได้เงินแสนเงินล้านต่อเดือน ขอแค่มีเงินเท่ากับเงินเดือนที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเกษียณอายุได้แล้ว เกษียณได้ตอนนั้นเลยใช่ไหมคุณอายุ30คุณก็เกษียณอายุ30เลยที่เหลือคือคุณใช้ชีวิต happy คุณไปเที่ยวแล้วเงินก็เข้ามาหลักหมื่น แค่นี้คุณก็ happy แล้วและเงินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีทางลดลง มันอยู่ที่ว่าเราลงทุนในอะไรใช่ไหมเรียนรู้การลงทุนมีความเสี่ยงเรียนรู้ให้ดีนะครับมีความเสี่ยงมากๆต่อการลงทุนเพราะฉะนั้นแล้วศึกษาการลงทุนที่มีประโยชน์ต่อเรามากที่สุดส่งผลให้อนาคตเราเจออิสรภาพชีวิตที่ดีมากที่สุด
ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจจริงๆถึงจะไปลงทุนนะ
ใช่ใช่ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจจริงๆเลยเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเราจะมาบอกกันว่า
อืม ใช่
เงินมันมีที่มาของมัน และมันมาได้ยังไงนะครับ และทางที่เราบอกพูดถึงเนี่ย active income กับ passive income เนี่ยความต่างมันเป็นยังไงนะครับ และทุกคนเนี่ยจำเป็นไหมที่ว่าจะกระโดดเข้าไปใน passive income จำเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาบอกให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ มาวิเคราะห์กันในเรื่องนี้สำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ปรารถนาอิสรภาพชีวิต และเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เกษียณหรือทำงานในรูปแบบที่ทุกคนมีความสุขที่สุดใช้ชีวิต ให้มันมีความสุขที่สุด อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะ อย่าหักโหมเกินไปแล้วคลิปหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย